ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับทีมจากกรุงเทพมหานคร โรงเรียนวัดลาดปลาเค้าในบทเพลงเห็นใจสาริกา
ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องค่ะ ค่ำคืนนี้ พี่มาอาศัยน้องนอน รุ่งเช้าแดดอ่อนพี่ก็ จะจร จากไป ขอบคุณค่ะ พวกเราทีมลูกทุ่งม่วงขาวโรงเรียนวัดลาดปลาเขาพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ไม่ต้องฝันร้ายไม่ต้องไปให้ ไกลตา เหนื่อยนักพักนอนเถิดนา อยู่ร่วมชายคา ตลอดไป ค่ำคืนนี้พี่มาอาศัยน้องนอน รุ่งเช้าแดดอ่อนพี่ก็จะจรจากไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมาไกล มาพึ่งชายคาและอาศัย ให้น้องเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้ พี่บอกว่าไรที่นอน จะมาพักผ่อนเชิญนอนเถิดสา ริกา ไม่ต้องคร่ำครวญโหยหวนให้เวทนาโธ่เอ๋ยสาริกา บินมาครวญคร่ำพร่ำวอน น่าสมเพชโอ้ย น่าเวทนา โอสาริกาเวลานี้ไรรัง นอน ออดอ้อนสำเนียงอยากให้ร่วมเดียงเคียงบนพอพรุ่งนี้เช้าแดด อ่อนๆตัวพี่จะจร จากลา ไม่ต้องพอพิน บินไปที่ไหนแล้วหนอ เมื่อรักเกิดก่อเชิญอยู่ต่อเถิดสา ริกา ไม่ต้องฝันร้ายไม่ต้องไปให้ไกลตา เหนื่อยนักพักนอนเถิดนา อยู่ร่วมชายคา ตลอดไป ไม่ต้องพอพิน บินไปที่ไหนแล้วหนอ เมื่อรักเกิดก่อเชิญอยู่ต่อเถิดสาริกา ไม่ต้องฝันร้ายไม่ต้องไปให้ไกลตา เหนื่อยนักพักนอนเถิดนา อยู่ร่วมชายคา ตลอดไป ไม่ต้องฝันร้ายไม่ต้องไปให้ไกลตาเหนื่อยนักพักนอนเถิดนา อยู่ร่วมชายคา ตลอดไป
เห็นใจสาริกาจากโรงเรียนวัดลาดปลาเค้ากรุงเทพมหานครโอ้โห
กางปีกโบยบินเลยนะครับ
เยี่ยมมากนะคะ
โอ้โหน่ารักสดใสมากตอนนี้น้องๆ
อุ้ย
มาฟังคอมเมนต์และคำแนะนำจากคณะกรรมการทั้ง
ค่ะ
สาม ท่านกัน ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะครับ จากกรุงเทพมหานครครับ เชิญอาจารย์ครับ
เชิญค่ะ
โรงเรียนวัดลาดปลาเค้ากรุงเทพมหานครนะอืม เพลงนี้เธอร้องนี่เป็นเนื้อผู้ชายใช่ไหม ไม่ใช่เนื้อเนื้อตอบรับ ชื่อเพลงสาลิกาไร้รังหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่าต้นฉบับ ต้นฉบับเพลงนี้ใครแต่งรู้ไหม
คุณลุงไวยพจน์เพชรสุพรรณค่ะ
เก่งจริงนะ เก่งมากอ่ะ แล้วก็ คนร้องต้นฉบับล่ะ
คุณลุงยอดรักสลักใจค่ะ
ไม่ใช่ ไวยพจน์เพชรสุพรรณนั่นแหละเป็นคนร้องต้นฉบับไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่เป็นศิลปินแห่งชาติพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบ นะครับอ่าและไวยพจน์ก็ร้องต้นฉบับยอดรักเพิ่งมาร้องเมื่อตอนใกล้ตายอ่ะนะ <laughs> ตอนนี้ก็ร้องสิบแปดปีแล้วเพลงนี้ยอดรักร้องไว้ประมาณสิบเก้าปีแล้วเขาเขาเขาเสียไปแล้วสิบแปดปีนะครับอ่าแล้วก็ คนมาร้องทีหลังก็คือยอดรักสลักใจแต่งโดยไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับผู้เรียบเรียงเสียงประสานต้นฉบับไวยพจน์ก็คือสมัครวงศาโรจน์นะครับนะต้นฉบับนะครับอ้าวให้ข้อมูลแค่นี้อ้าวฟังการร้องบ้าง
ครับ ขอชมเชยนิดหนึ่งว่าเป็นนักร้องที่ ร้องได้เต็มเสียงนะครับถือว่าร้องเต็มเสียงดีครับ แล้วคุณสมบัติของลูกทุ่งลูกคอลูกเอื้อนก็ถือว่า ครบสมบูรณ์พอสมควรทีเดียวถือว่าดีนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ ถูกนำมาประกวดทั้งนักร้องผู้ชายผู้หญิงมากเป็นเพลงนิยมเพลงหนึ่ง แล้วก็ใครที่ร้องได้ดีมักจะชนะทุกเวทีไป ครับขอบคุณครับ
เอ่อตัวเล็กคู่หน้าคู่หน้าฝาแฝดป่ะลูก นั่นไงตอนแรกนึกว่าแต่งหน้าแล้วเหมือนกันฝาแฝดจริงๆด้วยแล้วหนูเก่งมากเลยอ่ะปออะไรคะ
ใช่ ปหกทั้งหมดเลยค่ะ
ปหก อ๋อปหกทั้งหมดเลยแต่หนูตัวเล็กเนาะแต่หนูเต้นลายเท่ากับเพื่อนที่ตัวสูงกว่าได้ดีมากเป็นลายเดียวกันไปนับเอาเองแล้วกันว่าครูเบิร์ตให้เต็มกี่โรงเรียนโรงเรียนนี้ครูก็ให้เต็มนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหศักยภาพของนักนักเต้นดีมากนะเสียดายอยู่ปหกนะก็ใครที่เป็นมัธยมนะก็กวาดไปให้หมดเลยเนี่ยเอาไปเริ่มเต้นเป็นมัธยมได้เลยเพราะว่าโอ้โหศักยภาพดีมากเต้นดีมากนะครับท่าบนบันไดที่ไล่เป็นเลเวลเนี่ยสวยมากนะครับความยืดหยุ่นสูงมากเทคนิคเยอะมากมีท่าหมุนท่าเต้นอะไรดีหมดเลยก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะมันสมบูรณ์แบบดีมากครับ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ครูเบิร์ตไม่หักคะแนนอีกแล้วนะ
เรียกว่าไม่หักหลายโรงเรียนมากเลยนะครับตอนนี้
แต่นี่ยอมรับโอ้โหเขาเก่งจริงนะตัวอ่อน
ต้องมาฟังความรู้สึกน้องๆว่าอยากจะฝากอะไรกับกรรมการและผู้ชมเชิญได้เลยครับ
ว่าไงลูก
เชิญนักร้องของเราฝากกับกรรมการได้เลยจะขอคะแนนได้หมดเลยเชิญค่ะ
ก็หนูนะคะ ขอขอบคุณทุกคำติชมของท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหนูเดี๋ยวหนูจะนำไปแก้แล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิม แล้วก็ขอให้ท่านคณะกรรมการเอ็นดูพวกหนูด้วยนะคะ
อุ้ยมีออนนิดหน่อยน่ารักเอ็นดู
โอ้โห